เอกนิษฐ์ฟิตจัดหลังจากลงตัวจริงเจลีกบินสมทบไทย ก่อนอัดจีนคัดบอลโลก 2026 13 พฤศจิกายน 2566 เรียกได้ว่าสุดฟิตด้วยใจรักชาติจริงๆสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญา ที่ลงเล่นตัวจริงเจลีกนัดแรกให้กับต้นสังกัดอย่างอุราวะเรดไดมอนด์ทีมดังในศึกเจลีกของประเทศญี่ปุ่น ที่เปิดบ้านแพ้วิเซลโกเบ 1 ประตูต่อ 2 เมื่อวานที่ผ่านมา โดยได้บินกลับมาที่ประเทศไทยเพื่อแข่งขันกับชาติจีน ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 ในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เวลา 19:30 น.ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยเอกนิษฐ์ได้สร้างผลงานกับทีมอุราวะเรดยิงทีมสโมสรฮานอยไป 1 ประตู และจ่ายแอสซิสต์อีก 1 ประตู สร้างผลงานเป็นที่ประทับใจจนต้นสังกัดจะซื้อขาดจากสโมสรในประเทศไทยเร็วๆนี้